สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพวกเรา
สวัสดีค่ะ DoubleB TV
กับผมไว้ครับ
บีค่ะ
นะครับอาจจะงงว่า DoubleB TV อะไรเด็กละอ่อนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่ใช่เดินมาจากไหนเนี่ย Double B TV อะไร
อ้าว ไม่ มันเป็นรายการใหม่ที่เราทำขึ้นมานะคะ
<laughs> เป็น channel ใหม่เลยนะครับเพราะว่าเราทำเด็กละอ่อน
เออ
channel เนี่ยมันจะเป็นเกมใช่ไหมฮะทีเนี้ยพอเกมกับเขาเรียกอะไร
วาไรตี้
วาไรตี้นะครับอย่างเช่นเล่นอะไรก็ได้ตัวแล้วปุ๊บอย่างเช่นแค่ขยับก็จับของกินรายการแบบคือมา entertain ทุกคนอ่ะมาแบบมานั่งแบบจิ๊บจิ๊บจิ๊บหน้ากล้องอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยเนี่ยคิดว่ามันน่าจะควรที่จะแยกนะครับระหว่างเกมกับวาไรตี้เขาเรียกนะเราจะได้เจาะจงคนดูได้อย่างถูกต้องนะครับว่า
ใช่ บางคนแบบชอบเกม ไม่ชอบดูวาไรตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับสอง channel นี้เป็น channel ของผมของเราสองคนนะครับไม่ได้ใช่ฝากไว้ด้วยก็ยังไงอย่าลืมชื่อ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
Double B เพราะว่า Double
B
W
เออ
ไว้ W นำหน้านะครับดังนั้นเนี่ย Double ตัด U ออกเป็น B ก็จะเป็น DoubleB TV โอเคฮะอย่าลืมไปติดตามนะครับเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างหรือว่าจะกดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไหนวะเห็นไหมลิงก์ description ข้างล่างนี้นะครับตัว description ข้างล่างโอเคฮะฝาก DoubleB TV ด้วยนะครับตอนนี้ไม่มีคลิปนะโอเคเจอกันครับ
เจอกัน
บาย
บาย